เหตุการณ์ที่ย่านยานาวาเมื่อเก๋งดำคันหนึ่ง เขาบอกว่าขับมาเนี่ยเมียเขานั่งอยู่ในรถด้วยนะฮะแต่ไปชนมอเตอร์ไซค์แล้วหลังจากนั้นพยายามหนีแต่หนีเนี่ยไม่ได้ดูเลยนะฮะว่าชนเขาเนี่ยเกือบจะเหยียบคนที่เขาล้มลงมาเนี่ยซ้ำเข้าไปพลเมืองดีไล่ตามไปนะฮะแล้วท้ายที่สุดพอหนีไม่รอดดันไปต่อยกับพลเมืองดีอีกนะฮะดูคลิปที่เขาถ่ายไว้ได้หน่อยนะครับ
อาการหนักละ เออดิ
ชนแล้วหนีดูหน้า ดูหน้าดูหน้าชนแล้วหนีนะคะทะเบียนนี้ทะเบียนนี้ ชนแล้วหนีชนแล้วหนี เออเอาดิน้องเอาเลยเอาเลยน้องเอาเลยเอาดิน้องน้องเอาเลยน้องเอาเลย มาดิ เอาดิน้องเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิน้องเอาเลยเอาเลย เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ย
เก๋งดำนะครับคุณผู้ชมฮะไล่ชนมอเตอร์ไซค์เขาล้ม แล้วก็หนีโดยการเนี่ยคุณผู้ชมเห็นคนกลิ้งใช่ไหมเขากลิ้งเนี่ยคือกลิ้งหนีนะฮะเพราะถ้าไม่กลิ้งเนี่ยคือโดนมันทับแน่นอนนะเก๋งดำคันนี้แล้วเขาก็หลบหนีนะฮะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยรถมันไปต่อไม่ได้ก็จนมุมพลเมืองดีก็ไล่ตามไปแล้วตัดช็อตมาเมื่อสักครู่นี้คือ ไปต่อยกับพลเมืองดีที่เขาตามคุณไป แล้วตัวเองเนี่ยอยู่กับเมียนะฮะเก๋งดำเนี่ยเมียเนี่ยยืนร้องไห้นะฮะเห็นผัวมีพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าววันนี้ไปเจอกับคุณธรรมนูญนะฮะหนึ่งในพลเมืองดีที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเหตุการณ์คือค่ำเมื่อวานนี้นะครับเขาบอกว่าเก๋งคันดำเนี่ยนอกจากชนมอเตอร์ไซค์ในคลิปแล้วไปชนเก๋งคันอื่นๆอีกแล้วก็หลบหนีนะครับ
ก็เห็นเขา
จนไปจนมุมอยู่แถวหน้าร้านแห่งหนึ่งบริเวณถนนรัชดาภิเษกมุ่งหน้าพระราม
ออกไปจะไปซื้อข้าวพี่เขาไล่ชน
3 หลังจากนั้นผู้เสียหายเนี่ย
เห็นเขา ไล่ชน
เขาตามผู้ก่อเหตุให้ลงมาจากรถแต่กลับถูกผู้ก่อเหตุ
คือว่ารถเขาชนแล้วเขาหนี
ชกใส่เลยนะครับ
ไปแล้วเขาหนีเข้าไป
คุณธรรมนูญบอกผมเนี่ยเข้าไปห้ามก็ถูกลุกหลงด้วยฮะ
ซอยตรงไม้โพ แล้วเขาก็เดินเข้าไป
นี่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ตำรวจสน.บางโพงพางเนี่ยคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วเก๋งดำนะฮะก็คือนายสุพัฒน์พงศ์เอามาสอบปากคำที่สน.นะฮะแล้วก็แจ้งข้อหาไปแล้วเมาแล้วขับแล้วก็ขับขี่โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นทรัพย์สินเสียหายนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ
แล้วก็